ด่วนนายกรัฐมนตรีสั่งปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งหมดตั้งแต่วันนี้ 21 ธันวาคม 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังการประชุมศบคชุดใหญ่ว่า ขณะนี้มีคนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย 1.1 แสนคน ผ่านช่องทางแซนด์บ็อกซ์และ Test and Go จากที่มีขออนุมัติเข้าประเทศไว้แล้วทั้งหมด 200,000 คน จึงเหลือคนที่จะเข้ามาอีก 90,000 คนในส่วนนี้ จึงมีความจำเป็นที่เราต้องดูแลติดตาม จะไม่ให้มีการลงทะเบียนเพิ่มอีกแล้วจนกว่าจะมีการพิจารณาสถานการณ์ในวันที่ 4 มกราคม 2565 อีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันต้องสอบถามไปว่า วันนี้มีความพร้อมที่เราจะรับมือ ถ้ามีการติดเชื้อในคนที่เข้ามาแล้วกับคนใหม่ ที่อยู่ในกล่องที่ขออนุญาตมาแล้ว เราสามารถจะรองรับได้ไหม เขายืนยันว่ารองรับได้และข้อสำคัญต่อไปนี้ ในเรื่องของความรุนแรงค่อนข้างที่จะควบคุมได้อยู่ โดยเฉพาะโอไมครอน ซึ่งติดเชื้อเร็วแต่รักษาง่ายกว่า ยังไม่มีผลกระทบรุนแรงมากนักในขณะนี้ เราต้องฟังทั้งสองทาง ทางแพทย์ด้วย ซึ่งเราอยู่ในส่วนของการบริหารพลเอกประยุทธ์กล่าว เมื่อถามย้ำว่า ความหมายตั้งแต่วันนี้จะไม่มีการรับนักท่องเที่ยวใหม่เข้ามาแล้วใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้ไม่รับแล้วคนใหม่ นอกจาก200,000 คนที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น เมื่อถามว่าจะมีการเพิ่มมาตรการในการเดินทางเข้าประเทศหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไร เพียงแต่ต้องติดตามคนเหล่านี้ที่เข้ามาทางช่องทางต่างๆ แต่จะไม่มีการอนุมัติหรืออนุญาตอีกสำหรับการเดินทางเข้ามาของคนไทยก็เช่นเดียวกัน ที่มีการยื่นเรื่องไว้แล้ว เว้นแต่ว่าหลังจากนี้ไปแล้ว ก็ต้องเข้ามาในระบบใหม่ คือกลับมากักตัวเช่นเดิม 7-10 วัน หรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อถามว่าจะมีการเริ่มระยะเวลากักตัวมากกว่า 14 วันหรือไม่ เพราะช่วงดังกล่าวอาจยังไม่พบเชื้อโอไมครอน พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า แหมคุณก็ถามให้มันเอาแค่ตรงนี้ก่อน ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร ที่ว่าจะมีการพัฒนาเชื้อโรค สายพันธุ์หรือดูแลมากขึ้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อน เราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าโอไมครอนจะมาตอนนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราวางไว้ที่เดิม มันก็เรียกว่าพันธสัญญา แต่เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนในประเทศ ต้องหามาตรการมาแก้ไขตรงนี้ และจะทำอย่างไร ถ้าสถานการณ์ยังคุกรุ่น และมีปัญหาแบบนี้ เราก็ต้องแก้ไปตามลำดับ นายกรัฐมนตรีกล่าว